เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu อีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปไต่หอฟลอร์15 อีกเหมือนเดิมนะ ก็จะลดต้นทุนลงมาหน่อยละกัน คือมันหนักจริงนะอีเวนต์รอบนี้ส่วน ด่านอื่นๆรอก่อนละกันคือก่อนหน้าเนี่ยผมสแปมเล่นแต่ด่านนี้เลยนะเพราะผมคิดว่าคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้าเนี่ยผมเข้าใจอยู่ว่าทีมมันแพงเกินไปมันแพงมากนะครับโอเคผมก็เลยจะ ลดให้หน่อยสลับเมื่อวานถึงวันนี้นะผมก็นั่งเล่นแต่ด่าน 15 เลยนะฟลอร์15 ก็ด่านอื่นๆรอไปก่อนละกันส่วน EX8 ก็รอเช่นกันนะครับ EX8 ผมก็ ยังไม่มีหุ่นยังไม่มีแต้มปลดชิกิไปทำนะเพราะว่าเซต้าผม0ดาวคือผมจะทำเอาทีเดียวเลยนั่นแหละ develop นะครับแต่รอก่อนละกันครับ EX8 นะใครที่รอผมอยู่นะ โอเคเราไปดูทีมของผมกันเลยนะครับ อ่ะ โอเคสำหรับฟลอร์นี้นะครับ ตัวที่สำคัญนะก็ควรจะเป็น map รูปกรวยนะ map รูปกรวยซึ่ง ถ้าใครไม่ทันโกเฟมเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้ ไซโคซาคุแทนแล้วปรับวิธีการเล่นนิดนึงนะใครไม่มีโกเฟมแต่ถ้าใครมีโกเฟมเล่นแบบผมได้เลยนะ ก็โกเฟมปลดไซโคซาคุปลดนะครับ2ตัวนี้นะสำคัญนะครับปลดทั้งคู่นะคือผมบอกแล้วนะว่า ผมกะแล้วครับว่าเราควรจะต้องปลดท่า map นะก็โกเฟมใส่ limiter off 7% ของเขาเองนะ เช่นเดียวกับไซโคซาคุนะน่าจะใส่ limiter off ของ UC Series 10% นะของ UC นะครับด่านหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็ไฮเปอเรียนกับดีโอครับใส่นักบินโล่มา2คนนะก็จริงๆถามว่าจำเป็นต้องใส่ UR ไหมก็ไม่นะส่วนโกเฟมถามว่าจำเป็นต้องใส่ UR ไหมผมคิดว่า อาจจะจำเป็นครับอาจจะจำเป็นถ้าไม่มีจริงก็ลองเปลี่ยนดูนิดหน่อยเปลี่ยนนิดหน่อยดูครับว่ามันจะพอไหมคือผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองนิดนึงแล้วกัน อาจจะลองใส่ SSR ที่แบบว่ามี buff MP หรือ UR ตัวอื่นที่แบบว่ามี damage burst แรงๆ melee เยอะๆนะหรือจะเป็น Master Asia ก็ได้นะ เอา Master Asia มาใส่ melee เยอะเหมือนกันนะมี buff MP นะครับแต่ไม่มี buff เพิ่ม damage ก็ไม่เป็นไรครับอ่ะ คิบิเล่ครับคิบิเล่ double เซต้านะครับยานไรวอลยานฟรีไรวอลใส่ชินาสึกะมาถามว่า ใส่แบบนี้เนี่ยได้ไหมเอ้ยหมายถึงว่า ใส่ไม่ใส่ชินได้ไหมก็อาจจะได้นะอาจจะได้นะก็คือ ถ้าไม่ใส่ชินผมแนะนำให้เป็น ไอ้นี่ละกันเป็นนักบินที่มีเพิ่มระยะอย่างชูจิละกันชูจิก็ได้ครับ ก็เอาเปลี่ยนเลยละกันเผื่อบางคนไม่มีชินเปลี่ยนดูเดี๋ยวลองดูครับผมไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าแต่ลองดูแล้วกันครับ ส่วนหลังตรงนี้นะครับก็เป็น ยานฟรีครับ alternative นะ ก็ปลดเยอะ อีกเช่นกันครับปลด2ตัวนะคือรวมๆเบ็ดเสร็จเนี่ยผมปลด4ตัวทุกวันนะแต่คือเล่นมาตั้งแต่แรกก็แต้มปลดเนี่ยมีกันเยอะอยู่แล้วนะแต่จะปลดถูกตัวไหมก็ นั่นแหละครับ <laughs> โอเค มาที่ตัวแรกอ้วนเมเทโอครับตัวนี้ไม่มีอะไรเยอะใส่ลักไซจากฟลอร์14นะอ้วนเมเทโอครับก็อัพ8ลด defense ให้เต็มแล้วกันแล้วก็ Aerial Rebuild นะ Aerial Rebuild ตัวเนี้ย คือผมใครมี UR นะใครมี UR เน้นนะ UR ที่แบบว่า ยิงได้4ช่องขั้นต่ำ4ช่องนะผมก็ว่าใช้ UR ได้เหมือนกันนะที่ยิง4ช่องแล้วเอาที่เขาได้ buff ยานแล้วกันเป็นตัวดาบนะแนะนำไม่เป็นตัวดาบนะครับตัวดาบนะครับตัวดาบนะคือ นั่นแหละใครไม่มีก็ปลดเวลแนะนำว่าต้องยิงได้4ช่องขึ้นไปเท่านั้นนะใส่ นักบินที่มี buff เดินนะ ตรงนี้ต้องใส่นักบินที่มี buff เดินเท่านั้นนะครับก็ใส่ limiter off น่าจะ 10% ครับของ alternative ของด่าน2นั่นแหละแล้วก็ มาเตอร์ครับมาเตอร์กันดั้มตัว SSR ใส่ป้าชิโกะมานะครับก็ใส่ limiter off ของ ไต่หอเองเลยนะไต่หอเองเลยนะได้ 12% นะมาเตอร์นะครับแล้วก็ มาเตอร์เอเชียครับแล้วก็มาเตอร์เอเชียอะไรล่ะมาเตอร์กันดั้มอีกตัวหนึ่งก็ใส่ buff เดินมานักบินครับที่ใส่ buff เดินมาเน้น buff เดินครับนักบินเน้น buff เดินทั้งนั้นเลยครับก็ จริงๆผมก็ buff เดินที่เป็นตัว sup ผมก็จะมีแค่คีระแหละคีระตัวเดียวเหลือแค่คีระจริงๆมันจะมีไอ้มาร์กอีกคนหนึ่งนะแต่คือใช้ SSR ก็ได้ครับอ่ะ มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะอ่ะ Freedom ปลดนะตัวนี้คือสำคัญนะเพราะว่า map รูปกรวยนะ คือต้องเป็น map รูปกรวยเท่านั้นนะถ้าใครไม่ได้ปลดมาก็ต้องปลดเลยครับต้องปลดไม่ก็ใช้อ้วนเมเทโอแทนนะแต่ผมแนะนำให้ปลดนะตัวมันเก่งมากนะไอ้ Freedom SR เนี่ยใส่คิระยามาโตะมานะใส่ Limiter Off 12% ของด่าน3นะโอเคน่าจะมีเท่านี้นะเท่านี้นะครับ นะถึงผมแนะนำให้ปลดตัว map นะอ่ะเริ่มมาเลยครับ จริงๆจริงๆตำแหน่งโกเฟมครับเอาไซโคซาคุมาเล่นได้นะแต่อาจจะต้องปรับวิธีการเล่นนิดนึงเพราะว่า โกเฟมมันหาไม่ได้แล้วนะเข้าใจบางคนที่ไม่มีนะโอเคเราเริ่มมานะครับให้เรา เอาเจ้า เนี่ยครับไซโคซาคุนะมาที่ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ยิงไปที่ เกราโดก้าตัวด้านล่างนะยิงไปครับนะเอ้ย defense ว่ะพี่defense ใช่ไหมครับ defense แล้วก็ปรับครับ คือท่านี้มันแรงนะของ คิบิเล่นะแล้วก็ปรับเป็นแบบนี้แทนนะมันจะเหลือปิ่มๆแล้วนะมันจะขาดอยู่ 6,000 นะก็ลองยิงไปดูครับผมไม่รู้ว่าพอไปด้วยนะ ไม่รู้นะว่าพอไหมนะแต่ผมว่าพอครับ พอครับ <laughs> แล้วก็เอาไซโคซาคุมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงไปที่เกราโดก้าตัวล่างครับ สบายๆนะ ต่อมาครับก็เอาคิบิเล่นะครับคิบิเล่นะมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงมาที่เกราโดก้าตัวนี้นะ ยิงไปเลยครับเพราะว่า ผมลองแล้วล่ะว่าโกเฟมตัวเดียวมัน damage ไม่พอนะครับยิงไหมนี่ครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ผมคิดว่าโกเฟมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่อิโต้ก็ได้นะใส่ใครก็ได้ที่มีดาบกระหลบนะอาจจะเป็นน้องมาชูนะครับ ก็ buff damage ครับแล้วก็ตีไปเลยครับตีไปเลยครับ ก็จะตายแล้วครับ อ่ะ จากนั้นก็สาด map ไปด้านบนนะครับ อย่างนี้ครับ พอจะตายครับครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอาด้านบนนะ เราเอาอ้วนเมเทโอตัวนี้ครับ buff เพิ่ม MP ก่อนนะ
私は不要な戦いを望みません。
ใส่เจลักมาครับ อ่ะ แล้วเราก็เอา Freedom กับตัว SR เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงไปที่เกเรโดกาตัวบนครับ นี่ก็ใช้ช่วยตัวบน 2 ตัวบนนะ มันก็จะตายพอดีนะครับ
止めないと。
ก็จบไวเลยครับ อันนี้คือแบบว่าเล่น rush เลยนะ เรารีบจบนะ ที่หลักของ2ตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยเน้นครับ เน้นนะ ผมเน้นเลยนะว่าตี4ช่องจะดีมากครับ2ตัวนี้ตี4ช่องจะดีอ่ะต่อมาที่ Area Rebuild ครับ ก็ buff เดินครับ buff เดินแล้วก็เดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ แล้วก็ยิงมาที่ เกเรโดก้าอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็เดินไปสุดระยะนะครับ เดินไปสุดระยะเลยครับ standby ครับ จากนั้นนะครับ มาสเตอร์ครับ เดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ แล้วก็ตบไปเลยครับ ตบตัวนี้ครับตีไปเลยครับ ก็ใช้ช่วยของ Freedom SR นะ แล้วเราก็ buff เดินครับ buff เดินนะ buff เดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีไปที่เกรากูไอซ์ตรงนี้นะ ตีไปเลยครับ อ่ะ นี้เราก็ค่อยเช็ค damage ครับมาสเตอร์เดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้ก็ตีไปเลยตายหรือเปล่าตายครับตายก็ตีไปเลยครับ แล้วใส่ทีนี้เราใส่ป้าชิโกะมาตีเขาตายเสร็จแล้ว buff เดินครับ buff เดินแล้วก็เดินไปสุดครับสุดเส้นเลยครับนี่ อย่างนี้ครับ อ้วนเบเทโอครับ buff เดินเช่นกันครับเดินไปสุดเส้นเหมือนกันครับ แล้วทีนี้ก็ Freedom SR ก็สาด map ได้ครับ ก็จะหมด turn ของเราแล้วนะ ก็เป็นคลิปแบบฟลอร์15แบบไวๆนะครับทางนี้ก็มา standby ไม่ต้องทำอะไร standby เฉยๆเดินมา standby ครับ ก็จะจบ turn เรานะ ทีนี้เขาก็จะ standby รัวๆครับเขาไม่เดินนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมานะครับ ก็คือ เอา Aerial Rebuild นะครับ เดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ แล้วก็ยิงมาที่ กูฟนะครับ ยิงไปเลยครับยิงท่าใหญ่ครับ ยิงท่าใหญ่ก็จะเจ็บนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับปล่อยเจ็บไปเลยครับ ไปเยี่ยงครับ Master นะ มาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ <coughs> ยิงไปที่ กู๊ปเหมือนกันครับ ก็จะใช้ช่วยก็ได้นะจะใช้ช่วยก็ได้นะครับ คือยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับใช้ช่วยก็ได้เพื่อให้ master เราเหลือเลือดเยอะครับ แต่คือถ้าไม่ใช้ช่วยก็คือ master เราจะเจ็บนิดนึงไอตัว UR นะ แต่ ใช้ช่วยแล้วกันครับเพราะเผื่อเลือด master ไว้นะเผื่อจำเป็นนะครับใช้ช่วยไปเลยแล้วกันเผื่อ master เลือด master มันจำเป็นนะ super critical ด้วยนะ master ตัวนี้ครับ buff เดินนะ buff เดินครับแล้วก็มาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ตีนะตรงนี้เนี่ยใคร damage ขาดนะใคร damage ขาดเราสามารถเอาอ้วนเมเทโอเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราอ้วนเมเทโอเข้ามาครับนี่แล้วก็อาจจะยิงตรงนี้ยิงนิดหน่อยยิงเห็นไหมอ้วนเมเทโอเขาจะไม่เจ็บนะยิงไปเลยก็ได้นะเนี่ย เอาเข้ามาแล้วก็ยิงครับยังไม่เตกุราไซครับเจรักนะครับ
やめてください。
แล้วก็มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะแล้วก็ตีครับก็จะตายพอดีนะครับก็ตีไปเลยครับ
バイトさんに用はないの。
นะครับ แล้วก็ buff เดินอีกทีนึงก็จะมาอยู่ตำแหน่งพุ่งแล้วนะครับตรงนี้นะ standby นะครับ ทีนี้ Freedom SR ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ buff เดินครับ buff เดินเข้ามาแล้วก็ buff หลบนะครับ ทีนี้ทีมด้านล่างก็เดินสุดเส้นครับ นี่ครับไซโคซาคุ buff หลบเดินสุดเส้นครับ โกเฟม buff หลบเดินสุดเส้นนะครับ พวกนี้ก็เช่นกันครับนี่เดินมา buff โล่ครับ standby ไว้รอช่วยเหลือนั่นแหละครับรอกันนะครับ นี่ก็จะโดนตีแล้วนะเริ่มแล้วครับ จังหวะนี้จะตีก็ได้หรือไม่ตีก็ได้ครับยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับเนี่ย จะตีก็ได้หรือจะ defense ก็ได้ยังไง aerial เราก็ตายนะครับยังไงก็ตายอยู่ดีนะเนี่ย โหหลบได้ครับ สุดยอดครับ จังหวะนี้จะกันก็ได้หรือจะยิงก็ได้แต่กันแล้วกันครับกันแล้วกันรับเยอะๆครับรับเยอะๆครับนี่รับเยอะๆเราเน้นรับหลายทีครับ <laughs> เราเน้นรับหลายทีนะครับ ไปเยี่ยงครับ นี่ครับก็กันไปครับกันอย่างเดียวครับไม่ต้องสนอะไรครับกันไปเลยครับ รักษาอ้วนเมเทโอยิ่งชีพครับ นี่ตี master แล้วครับ ก็ตามปกติครับตีสวนไป อันนี้ก็ตายแล้วนะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ นี่ เหลือเยอะนะครับเห็นไหม unit เราเหลือเยอะมากครับทางนี้ก็ มายิงนะครับมายิงก็ ยังไม่ต้องกันใดๆทั้งสิ้นนะจริงๆกดกันไปเขาก็หลบอยู่ดีนะครับ ทีนี้เอากันแล้วกด buff หลบไว้ ระบับหลบไว้สบายๆนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งเขาตีไซโคซาคุปล่อยเจ็บนะปล่อยเจ็บนะครับปล่อยเจ็บนะ ปล่อยเจ็บนะครับ นี่ตัวอื่นพอตัวอื่นมาตีเห็นไหมพอมันมาตีโกเฟมไอ้ตัวนี้มันช่วยนะมันจะเจ็บมากนะถ้าเราไม่เนี่ยมันจะเจ็บสุดๆครับเราก็ต้องโดดนะครับเราต้องโดดมาช่วยนะครับ มันจะเจ็บมากๆนะครับ เราก็ต้องโดดช่วยนะ มาแล้วครับนี่โดดช่วยครับสบายๆครับ สำหรับด่านอื่นๆฟลอร์อื่นๆรอก่อนละกันเพราะว่ามันต้องใช้เวลาวิจัยค่อนข้างนานนะคือแต่ละหนึ่งด่านเนี่ย มันยากนะมันยากมากนะครับผมจะค่อยๆไล่ให้ทีละด่านละกัน ใครที่รออีเวนต์20 วันนะครับรอก่อนละกันถ้าลองพยายามตัวเองแล้วไม่ผ่านยังไงก็รอผมก่อนนะเดี๋ยวผมทำให้ครับนานจัดแต่นานอยู่นะเพราะว่ามันยากนะครับพูดตรงๆครับทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ master ครับไปครับ เรียบร้อยครับผ่านแล้วนะครับ3 turn นะ ประมาณนี้แล้วกันครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับกด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ ก็จริงๆผมจะว่าจะไล่จากตั้งแต่12ขึ้นมาเลยนะ12ขึ้นมาเลยหรือ จะเอาแบบ15ไล่ลงมาก็แสดงความคิดเห็นได้นะจะเอาแบบไหนนะคือ15ทำแล้วแหละแบบลดคอสนะแต่คือเดี๋ยวจะไล่ลงมานะครับหรือจะไล่ขึ้นมาจาก12 13 14ครับก็จะเอาแบบไหนก็แสดงความคิดเห็นมาแล้วกันผมจะพยายามทำทีมให้มันไม่ค่อยแพงแล้วกันโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม